ในอดีต ราชอาณาจักรสยาม มีอาณาเขตครอบคลุมถึงดินแดนบางส่วนของลาวและกัมพูชาในปัจจุบัน ในขณะนั้น ฝรั่งเศสได้พยายามที่จะแผ่อิทธิพลเข้ามาทางแม่น้ำโขงของสยาม เพื่อใช้เป็นช่องทางไปสู่ประเทศจีน
การที่ฝรั่งเศสมีโครงการที่จะเข้ามายึด ดินแดนนะครับบนแถบนี้ของ อินโดจีนนะครับที่ฝรั่งเศสเรียกว่าอินโดจีนเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันมีแม่น้ำโขง นะครับแม่น้ำโขงนี่ จะถือได้ว่าจะเป็นเส้นทางใหม่ ที่จะเข้าไปยังประเทศจีนทั้งการที่เขาจะ ล่องเรือไม่ว่าจะเป็นขน อาวุธยุทโธปกรณ์กำลังทหารหรือว่าเป็นแหล่งระบายสินค้าที่จะขึ้นไปเมืองจีนเนี่ยแน่นอนอังกฤษจะไม่สามารถที่จะเข้ามา แตะต้องดินแดนแถบนี้ได้เลยเพราะว่าอยู่ในเขตอิทธิพลของฝรั่งเศสฉะนั้นการที่เขาเข้ามายึดครองไม่ว่าจะเป็น ที่เราเรียกได้ว่าล้านช้างหรือว่าลาวหรือว่าจะเป็นเขมรก็ดีเนี่ยมันมีจุดมุ่งหมายซึ่งไกลกว่านั้นก็คือเมืองจีน นะครับแต่ปัญหาที่ฝรั่งเศสเจอก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นดินแดนล้านช้างหรือว่าจะเป็นดินแดนเขมรก็ดีเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของสยามมาก่อน ทั้งการที่จะต้องได้ดินแดนเหล่านั้นเนี่ยก็จะต้องตกลงกับสยามให้ได้ไม่ว่าจะด้วยเล่ห์ ใช้ไม่ได้ก็ต้องด้วยกลไม่ได้ด้วยกลก็ต้องด้วยคาถา